อยากลง Windows เหมือนกันครับแต่ว่าเราฮาร์ดดิสก์ใหม่ทีเดียวครับค่อยลง
ด่านบายอีกแล้วด่านบายอีกแล้วทุกคน
แล้วพี่ก็เอาเก่า แล้วพี่ก็เอาอันเก่าไหมพี่สอน
ก็คือไปลบ ลบทุกอย่างออกให้หมด แล้วก็ลงเกมใหม่ทั้งหมด
แล้วพี่ แล้วพี่ก็เอาสายพี่สอนเอาสาย
พี่สอนการลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
เอา
แต่ช่วยให้มันหายไปได้นะ
พี่สอนพี่เอาสายพี่พี่เอาสายมาแล้วพี่สายพี่อะ
ก็เอาฮาร์ดดิสก์ อ้าวกูไม่แล้วมึงไม่มึงไม่มึงให้กูเอาสายไปกูใช้อะไรอ่ะ
They have no idea how heartless I am.
กูดับปืนก่อน
งั้นพี่เอาฮาร์ดดิสก์ไม่ได้ผมไปหาสายอีกก็ได้
ใช่ใช่บายอีกแล้วว่ายิ่งด่านในตำนาน
นี่ผมอุตส่าห์ซื้อตัวนี้มานี่ว่าผมลืมไปนี่โคตรเท่อะ
คิวจอยเล่นไม่ดีน้องพี
พี่ยุ่งทำไม
ทำไมอ่ะทำไมไม่ดี
พอพอเราสมมติว่าสมมติว่าเราแท็บไว้ที่ A ใช่ปะ
อือฮึ
แต่แล้วมันมาแล้วมันมา B อ่ะถ้าเราถ้าเราวิ่งเกินระยะของมันอ่ะไอไอป้อมปืน
ทำไมไอ เลือกตัวแต่
อ๋อมันไม่ทำงานอ่า
มันก็จะไม่ทำงานใช่
อะไรคือแท็บอะไรคือป้อมปืนวะไอ้เหี้ย
เอา
พวก
แล้วมึงเล่นตัวนี้ได้ไงเนี่ยฮัลโหล
ไอพวกป้อมแต่ว่า
อ่ะก็มันสวยดีเลยซื้อมาเฉย
กูเหลือเชื่อ
ให้ตัวนี้ก็ได้
หมดเวลาเลือกตัวยังอ่ะ
อย่าอย่า
อีกสี่วิ
โอ้โหเฮียเอ้ย ไอเพิ่งเข้ามาสี่วิสุดท้ายอ่ะโคตรจะเฮียเลย
อ่ะ คอมพี่ไอ Windows อัปเดตแล้วเหรอรุ่นเนี้ยน่าจะแหลกไหน
สามเดือนลิส
อัปเดต Windows อยู่เว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมีโยรุอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอทุกตาเลย
รอก่อน
ตัวหน้าหีเนี่ย
สถิติที่เราเจอมัน
แล้วคือ
สามวินเราแพ้หมดเลยนะเว้ย
ฝั่งนู้นมีฟินิกซ์ด้วย ตาบอดแน่ ตาบอด
กูจะเลิกเล่นเพราะไอ้ตัวเหี้ย
โอ้ตาบอดสามตัวครับ
นี่เห็นแก่พวกพี่นะเล่นตัวฮิวเนี่ย จำไว้นะ เห็นแก่พี่อ่ะพี่สอนจำไว้นะ
ฮะ
ครับ
ฮะ พี่ท็อปว่าไง คิดถึง stream ตอนนี้อะนะ ว่าจะ stream เกมเดียวนี่แหละพี่
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ท็อป
เนี่ยพี่ออยอ่ะพี่ออยอ่ะ stream
สวัสดีน้องภูมิครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องภูมิครับ
ได้เดี๋ยววะพีซีถ้าโชว์เลยวะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องภูมิคร
สวัสัดีน้องภูมิครับผมสวัสดีน้องภูมิครับ
บ สวัสดีพี่ภูมิครับสวัสดีครับพี่ภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องภูมิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ภูมิ
สวัสดีครับน้องภูมิ
สวัสดีครับพี่ท็อปสวัสดีครับ
พี่ออยเล่นกับ
สวัสดีครับคุณท็อป
พี่ออยเล่นกับพี่หรือเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่
สวัสดีครับคุณท็อป
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณท็อปครับสวัสดีครับคุณท็อป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาบานเลยถ้าสมมติสักวันหนึ่งไอจะ stream นะ
สวัสดีครับ
จะเล่นแม่งแต่สตาร์ทู
จะเอาพี่ไปด้วย
เนี่ยเล่นคนเดียวสัส
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปอ่านเมนต์ให้พี่ไปอ่านเมนต์ให้
เออไอ้คนตีพี่ออย
ปั่นจังวะ
แบน
ไปก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังบี
ดีจริงครับ
โอ้ ลบแปดแปด
ไปแล้วครับ
เกะกะ เฮ้ยทำไม
เฮ้ย ใครอยู่เกิดอะ
ปืนพี่ปืน
ไอ้ปืน
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ไม่เห็นกู
โอ้โห ไอ้ปืน ปืนกูยืนฟรีเลยสัตว์
เอาสุดผีอยู่
Still in sight.
ดีดีคาเรมาดี
แล้ว เบื่อว่ะ
คนไม่มีใจพร้อมมากครับพร้อมมากครับ
พี่ไอ้โดนเสียงท้ายแบบไอ้ยายมา
โอ้ พี่ออยสุดสวยคิดถึงจังขอตังค์หน่อย
Last player standing.
ได้เหรอวะได้เหรอวะภูมิ
ได้ได้เหรอโอ้
อุ้ย สวัสดีวอต ไม่เจอนานเลยวอตอะวอตอะ
Their jet has nothing on me. I got her.
ถ้าพี่มีตังค์พี่ก็อยากจะให้ภูมิแหละแต่พี่ไม่มีว่ะ
ใช่ครับคุณภูมิ
ไม่ตายใช่แล้วพี่ภูมิ ถ้าพี่มีตังค์พี่จะให้พี่
ใช่ครับผมรอเดี๋ยวรอลุงคนนั้นออกไปก่อนครับ อาจจะมีเงินมากกว่า
เกมนี้เกมอะไรอะจำไม่ได้ พี่ท็อปไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เกมชื่อเกมว่า Rainbow Seven ครับ
Rainbow Rainbow Six ยัง
เอ้าซื้อปืนไม่ทันโอ้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเกมกาก โอ้ยไปเล่นเคาน์เตอร์เลยดี
เอเงียบ
ทำปะครับ
เงียบ
ไอแหลกจริงนะพี่แอร์บอกเลยแหลกจัด
อะไร
เหมือนเห็นเห็นอยู่ว่าแบบ ดูกระตุก เฮ้ย
หนาว
อะไรอ๋อ
เปล่าได้ยินเสียงอะไรเหมือนกล้องหรือเสียงอะไรสักอย่าง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไอ้
กูไม่ไหวแล้ว
บีลอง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  สองตัว
ยังลองอยู่อีกเหรอ
กูมารับ
อะไรกัน
หุยหุยฮุก้ามีเหรอ
ตัวหนึ่ง
Spike planted.
ดูบีลองตัวหนึ่ง
โอ้ยถามจริง
Last player standing.
กูยิงไปเก้าสิบไอไอหอย
Once more into battle.
เป็นอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
I'm not tired. Are you?
โดนด้วยเหรอ
ยิงโดนดิ แถบขึ้น
โอ้ยผมยืนผม
เจอทีมฆ่าได้ ทีมฆ่าหนึ่งสิบสามเมื่อกี้สองสิบสามเหมือนกัน ไม่ต่างกัน
ตาสุดท้าย
ขอหน่อย ขอหน่อย
จะไปกันไม่ใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่กูอ่ะกูจะไปแล้ว
เรื่องจริงไม่ได้โม้ตัวใหม่เล่นยากจัง พี่ซื้อมาเหรอพี่ พี่ปลดเร็วขนาดนั้นคงเป็นไปไม่ได้ พี่ซื้อมาแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อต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 จะเข้าช็อตจะเข้า
ครับ
ช่วยด้วย
ใจ พี่ออยจับกล้องที่ผม
ใช่
พี่เจมาตรงมึงตรงมึงตรงมึง
ไม่จับแล้ว จับที่ปอดดีกว่า
One enemy remaining.
สวยอือซื้อมา
I see the spike.
ลบเกมออกไปจากเครื่องแล้ว
Time for them to kneel.
พี่โวยวายจังวะกูเนี่ย
พี่ท็อปครับพี่ท็อปพี่ท็อปเล่นเกมไม่ได้นะครับพี่ท็อปต้องโหลดเกมดีมีคุณภาพนะครับ
เคาน์เตอร์อ่ะอย่าเล่นเลย
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ Valorant นะครับ
เล่นเคาน์เตอร์กันดีกว่าเคาน์เตอร์
คุณท็อป
เฮ้ย
ใช่
มีคนเอาปืนมาให้เรานี่วนะ
ใช่ครับคุณท็อปอย่าไปเล่นเลยครับ Valorant นะครับ
ใช่ครับเล่นเคาน์เตอร์สนุกกว่าเล่นเคาน์เตอร์กัน
ใช่ครับคุณท็อป
เล่นเอมกูหน่อยเถอะ
We win, we survive.
นะครับ
วิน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 เอาอีกแล้วเรียบร้อยโดนแท็ก
Reloading
Cutting their vision.
นะครับ
เหี้ยเหี้ยชาวเวอร์
มาแล้วเหรอ
เอาเข้ามาแล้วโอ้มันบ้ามาแล้วเหี้ยใต้เฮเว่นใต้เฮเว่นเหี้ยฟรีฟรี
สวยใต้เฮเว่นข้างล่างอ่ะ
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
นี่เหรอ
เอเอเอ
จริงจริงจริง
Here.
นี่นี่
Reloading.
ก็
ปวดคอไปหมดเลย
ใช่ครับ
อย่าพูดเลยคำเนี้ยขอร้องนะ
I'm amped. Let's go. I got things to do.
กูขอร้อง
เฮ้ยไม่ได้ผมเป็นคนญี่ปุ่น
พูดภาษาญี่ปุ่นผมพูดไม่ค่อยชัด
ใช่
ผมจะพูด
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับ
ผมพูดไทยไทยคำญี่ปุ่นคำ
ไปเลยเลยครับได้ครับอะไรครับเฮ้ยระวัง
เม็ดเม็ดเม็ด
ถอยมาครับ
ไปเองกำลังไปช่วย
ถอยมาครับถอยมาครับ
เอนี่ต้องดูไม่ได้เดี๋ยวปล่อยทิ้งเอ
สองตัวสองตัวช่วยหน่อย
เข้า
โอ้โหแล้วแปดสิบหนึ่งตัวครับบีลองครับบีลองสองตัวครับบีลองสองตัวครับ
เอาแล้วไม่ตายกูรีสุนไปแล้วอ่ะร้อยสาม
เจ็ดแปดตัวหนึ่งหกเก้า
ฮุกก้ากับรอง
Spike planted.
I'm back.
นะครับไปขวามือนะครับ
อ่า
One enemy remaining.
เอ้ยอยู่บีลอง
อยู่
Duty is not
เกิดก็ต้องเกิด
What I miss? No charges left.
ไม่รู้คือใครกูไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ใครอยู่ใกล้
Blasphemous.
สวยค่ะ เสีย
They think we wouldn't fight back? Dead wrong.
ไทยไม่ชาติ
ชาติพุทธธรรมชาติครับ
ไทยไม่ใช่ชาตินะ
หาลูกมาบัง
เขาค่อนข้างมีเงินเยอะนะครับ
แปะ
เยี่ยวมีเงินห้าพันคนรวย
แปะ แปะ แปะ
อ่า
นี่แน่
มีปะครับ
เอปะ
นะครับระวังเอนะครับไปเลยครับ ผมเฝ้าให้ครับ
เอจะเข้า
Nowhere to run!
เอเข้าแน่ๆเลยครับ
Cutting their vision. Still in sight.
เอาว่ะ
One enemy remaining.
ห้องน้ำปะตัวเนี้ย
ห้องน้ำไม่มีครับ
นี่ว่ะ
แต่ครับ
Still just
เอ๊ะมีตังค์มากกว่าห้าพันแปดแล้ว
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
พี่พยายามระบายเงินออกนะครับโอเค
ต่อพอเถอะแดง
อ่าโอเคครับ
เริ่มรำคาญ
ได้ครับอ่าก็มึงเป็นคนเปิดประเด็นมาไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยไม่พี่เป็นคนไทยเออพี่
พี่เป็นคนไทยแล้วโอเคพี่เปลี่ยนพาสปอร์ตแล้วพี่เป็นสัญชาติไทยแล้วนะ
พี่เป็นคนไทยได้ยังนะ
ได้ครับพี่พี่เปลี่ยนสัญชาติแล้วครับ
ก่อน
จากการโอ้
นอกจากเควินนะกลัวตายจัง
มีครับมีสองตัวนะครับ
มีแน่เลย
แค่แหก
อ๋อแล้วกูก็ไม่ไปไม่ได้ ไม่เข้าใจ
เอาพี่เหยียบแล้วมันจะเลยอะพี่ไม่เหยียบไปเลยอะ
ลองมีนะ
อยู่กลางอยู่กลาง
เฮ้ยกูโดนแฮก
โอ้กูเละ
ลองลอง
ผมดับคุก้าผมดับคุก้า
ลองของตัวเลย
ก่อนต้องช่วยนะ
Who's next?
มันวับมันวับ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเข้า L เข้า L เข้า L
thirty seconds left. Last player standing. One enemy remaining.
อ่าเอาผมตก
อ๋อไอ้นี่เว้ย ulti มันอ่ะมันจะเห็นเป็นพักๆเว้ย
เห็นเป็น
ตัวมันเป็นพักๆใช่ใช่
ขอปืนหน่อยดิ พี่สอน
Need a drop.
ได้ครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ
มันบังเพื่อนเลยไหมมั่วเลยโคตรเซ็ง
Let's go.
They will cower.
บีว่ะ
โอ้โหเจ็ดสิบสี่เฮ้ยเอ้ยฮิวตัวเองได้ปะไม่ได้ ไม่มีใครฮิวกันได้ B long ตัวนึงก็เจ็ดสิบสี่
Joke's over! You're dead!
ปล่อยปล่อยเอ้ยทำอะไรไม่ได้นะอย่างเงี้ย
Blind.
วาร์ปไป L
บอมมัน
Last player standing.
drop อะข้างบนอะ
เหี้ยปืนผมหมดแล้ว
ไม่มาเรนโบว์ด้วยกันเลย โอ้ยคุณซีรีแลก
สวัสดีครับคุณซีรีแลก
สวัสดีครับคุณซีเดแลก
สวัสดี
ฝากกดไลค์กดติดตามเอ่อเพจเชลินอะไรนะ Twitch เชลิน